สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเล่าเอามันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่อง Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะ เดินทางกันมาถึง part 6 แล้วค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้มีเวลามาอัพให้เพื่อนๆฟังเลยนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแอดหนีไปแต่งงานมาจ้า เดี๋ยวขอโชว์หน้าสามีสักหนึ่งกลุ่มนะอ่ะเป็นไง อ่ะหลังจากนี้นะคะก็เดี๋ยวจะอัพเรื่อยๆแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆยังติดตามกันอยู่เนาะเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าใครอยากฟัง part 1ถึง part 5นะคะหรือว่าอยากอ่านเรื่องเต็มก่อนเนาะเราแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างค่ะ แต่ถ้าใครพร้อมที่จะฟัง part 6กันแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะเฮียเหลียนของเราก็คือตื่นเช้าเป็นปกติทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้ก็คือตื่นแล้วเนาะแต่ก็คือแบบไม่ได้ลงไปข้างล่างคือปกติเขาตื่นแล้วเขาจะแบบออกไปออกกำลังกายนะคะ แต่วันนี้ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายนะ เพราะว่าวันนี้มีน้องมานอนด้วยใช่ปะคือเขาตื่นแล้วก็คือแบบมองน้องนอนนะคะ หลังจากนั้นก็คือแบบมีการหอมหัวน้องเบาๆนะ น้องก็เลยรู้สึกตัวนะคะ แล้วก็คือแบบเขินหนักมากเนาะเฮียเหลียงของเราก็คือแบบมีการพูดอรุณสวัสดิ์นะคะ แล้วก็คือแบบถามน้องเนาะว่า เมื่อคืนฝันดีหรือเปล่า ฝันถึงเฮียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือน้องก็ยิ่งเขินนะคะ แล้วก็ถามว่าแบบวันนี้จะกินอะไร กินข้าวต้มเบื่อหรือเปล่า คือปกติแล้วอะค่ะ เฮียเหลียงของเราจะกินข้าวต้มกับพวกไข่เค็ม ผักดอง ปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่น้องหนูเกื้อของเราอะค่ะ จะกินข้าวต้มเหมือนกัน แต่จะเป็นข้าวต้มเครื่องก็คือแบบพวกข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาอย่างเงี้ยเนาะ ด้วยความที่แบบกลัวน้องเบื่อกลัวน้องกินไม่ได้นะคะ ก็เลยถามน้อง แต่หนูเกื้อของเราอะก็ตอบนะว่ากินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนนี้ก็คือยังแบบเอาผ้าแบบคลุมตัวเองอยู่นะด้วยความเขินนะคะ แต่แบบพอเฮียถามอีกรอบนึงนะก็คือแบบเปิดผ้าออกมานะคะ เฮียของเราก็คือแบบอาศัยจังหวะนั้นนะ มีการจุ๊บปากหนูเกื้อนะคะ แล้วก็พูดต่อนะคะว่าถามไม่ตอบฝันถึงเฮียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูเกื้อของเราก็บอกว่าไม่ได้ฝันถึงเฮียสักหน่อยเฮียปล่อยได้แล้ว เฮียเหลียงของเราก็คือแบบมีการยื่นข้อเสนอนะคะ ว่าแบบหอมแก้มเฮียก่อนเดี๋ยวเฮียจะปล่อย ถ้าไม่หอมแก้มเฮียไม่ทำกับข้าวเช้าแล้วนะ เฮียจะกินหนูเกื้อแทน คือหนูเกื้อของเราก็คิดว่าเฮ้ยแบบเฮียของเราแบบเปลี่ยนไปมากนะ เฮียคนนี้เป็นเฮียคนที่แบบเจ้าชู้มาก รับมือยากมากเกื้อของเราก็คือแบบรีบหอมเฮียไปฟอดใหญ่เลยนะคะ หลังจากนั้นเนาะทั้งสองคนนะคะ ก็คือแบบมาช่วยกันทำกับข้าวนะคะ เฮียเหลียนก็คือให้หนูเกื้อค่ะ แบบช่วยคนข้าวต้มนะคะ หนูเกื้อก็คือแบบว่าคิดในใจว่าเฮียคงอยากทำเองมั้งถึงแบบไม่ให้เขาช่วยนะคะ เขาก็คือแบบไม่คิดจะช่วยอะไรอยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวเองอะก็คือทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้วด้วยไง คือหลังจากนั้นเนาะเฮียให้ช่วยดูข้าวต้มใช่ไหม แล้วเฮียก็คือแบบไปทำแบบปลาอย่างเงี้ยค่ะ เฮียทำทุกอย่างก็คือแบบดูคล่องแคล่วไปหมดเลยนะ เหมือนแบบแบบส่งเฮียไปแข่ง MasterChef ได้เลยนะคะ แล้วก็คือแบบเฮียระหว่างทำก็คือแบบมีการแบบหันมาแบบเล่นกับเขาด้วยนะ จนเขาว่าแบบอดขำไม่ได้นะ คือแบบรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนแต่ก่อนมาก ไม่มีความกดดันเหมือนแต่ก่อนมากเลยนะ ซึ่งแต่ก่อนนะคิดว่ามันเป็นช่องว่างระหว่างวัยหรือเปล่าที่แบบทำให้เขาแบบรู้สึกห่างกันขนาดนั้นนะ หรือว่าแบบเป็นเพราะสังคมหรือว่าเป็นแบบเพราะว่าแบบช่วงอายุที่ต่างกันอะแต่พอมาตอนนี้คือแบบเขารู้สึกว่าแบบทุกอย่างตรงนั้นอะมันหายไปหมดแล้วนะคะ เฮียเหลียนของเรานะคะ ก็คือให้หนูเกื้อช่วยหยิบมะนาวกับหยิบมีดมานะคะ หนูเกื้อก็คือแบบมีการถามนะว่าให้เขาช่วยหั่นหรือเปล่า เฮียก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียจัดการเองเลยนะ หนูเกื้อก็บอกว่าให้เขาหั่นก็ได้นะ สอนเขาก็ได้เขาอยากทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียก็บอกว่าที่อยากทำเป็นอ่ะ เพราะว่าอยากทำเป็นจริงๆ หรือว่าเพราะว่ากลัวเขาดุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูเกื้อก็บอกว่าอยากทำเป็น คือหนูเกื้อของเราอะค่ะคือแบบอยากเป็นเหมือนคุณแม่นะ เพราะว่าคุณแม่ของตัวเองแบบทำเป็นทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียก็บอกว่าคนเราอะมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบมีดีไปซะทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเก่งไปซะทุกเรื่องก็ได้นะ คือคนเราก็มีดีเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องแบบมาเก่งเรื่องนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอีกอย่างอะเฮียไม่ได้จะแต่งเมียเพื่อให้แบบมาช่วยทำกับข้าวด้วยนะ เฮียก็คือแบบอยากให้แบบหนูเกื้อแบบมีความสุขในแบบของหนูเกื้ออะไรเป็นในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูเกื้อของเราก็คือแบบบอกรักแบบคือตอนนี้ก็คือร้องไห้แล้วนะพาได้ยินเฮียพูดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือบอกรักเฮียเนาะ เฮียเองอะค่ะ ก็คือแบบบอกรักหนูเกื้อกลับนะคะ หลังจากนั้นเนาะหนูเกื้อของเราก็บอกว่าเกื้อไม่อยากหั่นมะนาว เกื้อไม่อยากหั่นไข่เค็ม เกื้อทำกับข้าวไม่เป็นด้วย แล้วก็คือไอ้ช้อนที่เฮียให้เกื้อคนอยู่เกื้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียของเราก็คือแบบยิ้มยิ้มนะ แล้วก็คือบอกว่าไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรไปนั่งให้กำลังใจเฮียก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หนูเกื้อก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเกื้อช่วยคนข้าวต้มเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าเกื้ออยากใช้เวลาร่วมกับเฮียอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮียเหรียญของเราก็คือแบบคิดในใจนะว่าตอนนี้หนูเกื้อคือแบบเหมือนค่อยๆเริ่มเปิดใจเปิดตัวตนให้แบบเขาทีละนิดแล้วอะนะคะ หลังจากนั้นเนาะทั้งสองคนก็คือแบบมานั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ เฮียเหลียนก็คือแบบมีการคีบปลาให้น้องนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยหัดทำไว้นานแล้วแบบปลานึ่งซีอิ๊วเนาะเห็นหนูเกื้อชอบ อีกเมนูนึงอะก็คือแบบกำลังหัดทำอยู่นะ ขาห่านอบหม้อดินน่ะ แต่แบบยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้แบบอยากมาทำให้หนูเกื้ออะไรอย่างงี้นะ หนูเกื้อก็บอกว่าไม่ใช่เกื้อชอบเฮียชอบตาหาก เฮียก็บอกว่าเฮียไม่ได้ชอบหนูเกื้อชอบตาหาก เพราะทุกครั้งที่ไปกินข้าวด้วยกันก็เห็นหนูเกื้อสั่งเมนูนี้นะ หนูเกื้อก็บอกว่าที่ตัวเองสั่งอ่ะก็เพราะว่าคิดว่าเฮียชอบ เฮียเองอะค่ะที่ทำที่หัดทำอะก็เพราะว่าคิดว่าหนูเกื้อชอบนะ แต่ปรากฏก็คือทั้งคู่อะไม่ได้ชอบ2เมนูนี้นะ ทั้งคู่ก็คือแบบมีความชอบกินปิ้งย่างชอบกินชาบูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวถ้าไปกินข้าววันหลังอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะไปกินพวกปิ้งย่างชาบูอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ เช้าวันถัดมานะคะ เฮียเหลียนของเราก็คือแบบมีการปลุกหนูเกื้อเนาะให้ไปเรียนนะคะ หนูเกื้อก็บอกว่ายังไม่อยากตื่นเลย ให้เฮียไปเรียนแทนหน่อยได้ไหม เฮียก็บอกว่าจะให้เฮียไปเรียนวิศวะอะไร หนูเกื้อก็คือแบบงัวเงียนะคะ เฮียก็เลยถามต่อว่าถ้าให้เฮียไปเรียนแทนน่ะ เฮียต้องไปเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์หรือวิศวะยานยนต์ หนูเกื้อค่ะ ด้วยความงัวเงียก็เลยตอบไปว่าวิศวะยานยนต์ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือแบบเหมือนนึกขึ้นได้นะ ก็เลยบอกว่า คือ ก็คือแบบว่าอึกอักอะค่ะ เฮียก็เลยบอกว่าย้ายสาขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เล่าให้เฮียฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนูเกื้อก็คือแบบว่าถามนะคะว่าเฮียเหรียญของเรารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮียก็บอกว่าเฮียรู้ตั้งนานแล้ว เพราะว่าเฮียอ่านจากแบบเสื้อช็อปของหนูเกื้อนะคะ แล้วก็ถามหนูเกื้อว่าทำไมถึงแบบโกหกเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนูเกื้อก็บอกว่าคิดว่าวิศวะคอมพิวเตอร์มันแบบไม่ได้สกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่อยากให้เฮียแบบเห็นว่าเขาแบบเรียนแบบคณะที่มันแบบสกปรกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียสำหรับตัวเฮียเหรียญนะคะ เฮียเหรียญก็คือแบบไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะว่าแบบหนูเกื้อจะเรียนอะไร แค่ขึ้นชื่อว่าวิศวะก็รู้แล้วอะค่ะว่าแบบมันต้องเป็นแบบอะไรที่มันลุยๆเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ เฮียเหรียญของเราอะนะคะ ก็พูดว่าที่โกหกอะเป็นเพราะว่าเฮียใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะเฮียจะไม่โกรธนะ เฮียจะยกผลประโยชน์ให้จำเลย หนูเกื้อค่ะ ก็คือแบบทำหน้าเศร้าๆเนาะ แล้วก็บอกว่ารู้สึกผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เฮียเหรียญก็บอกว่าต้องจูบเขาก่อนเนาะ ถึงเขาจะหายโกรธนะ หนูเกื้อก็คือแบบมีการงอแงนะ เฮียก็บอกว่าเนี่ยเฮียแบบทำโทษแค่จูบจูบเดียวเองนะ หนูเกื้อหลอกเฮียมาเป็นปีเลยอย่างเงี้ยนะคะ หนูเกื้อก็บอกว่าเฮียแกล้ง เฮียก็บอกว่าเฮียไม่ได้แกล้ง หนูเกื้อก็บอกว่าเนี่ยเฮียแกล้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เฮียก็บอกว่าถ้าไม่ยอมจูบงั้นไปอาบน้ำกับเฮีย หนูเกื้อของเราก็คิดนะคะว่าถ้าอาบน้ำเนี่ยมันต้องเลยเถิดไปไกลแน่เลยค่ะ ก็เลยจูบเฮียเหรียญแต่โดยดีนะคะ เขาก็คือแบบมีการพูดกับหนูเกื้อเนาะว่าถ้าไม่ใช่วันจันทร์นะ เฮียไม่ยอมปล่อยให้หนูเกื้อลุกจากเตียงแน่ๆนะคะ หนูเกื้อก็คิดนะว่าเฮียก็คือทะลึ่งสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้หนูเกื้อค่ะ เริ่มชอบการใช้ชีวิตกับเฮียเหรียญ ชอบการที่ได้ตื่นเช้าพร้อมเฮียเหรียญ ชอบการที่ได้กินข้าวด้วยกัน ชอบการที่เฮียไปส่ง ชอบการที่เฮียขับรถไปรับอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาโอเคกับแบบชีวิตตอนนี้มากเลยนะคะ หลังจากนั้นน้องเฮียเหรียญก็คือแบบพาหนูเกื้อค่ะ ไปส่งที่มหาลัยค่ะตอนนี้นะคะที่มหาลัยของหนูเกื้อนะมีการจัดแข่งขันกีฬาสีภายในนะคะ ใช้สาขาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะ ซึ่งกลุ่มเพื่อนของหนูเกื้อค่ะ ก็คือแบบ ลงเตะบอลนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะลงคัดเลือกแล้วก็อยากเป็นตัวจริงกันหมดเลยนะคะ ซึ่งแบบมันมีคู่แข่งแบบหลายสาขา แล้วก็มีแบบรุ่นพี่ปีอื่นด้วยนะ ทุกคนก็เลยแบบทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือกลุ่มเพื่อนๆของหนูเกื้อก็คือแบบมารวมตัวกันนะคะ เพื่อนคนหนึ่งก็คือแบบตั้งใจดูคลิปใหญ่เลยค่ะ คนอื่นนะคะก็คือแบบนึกว่าแบบดูคลิปแบบบอลนะคะ เพื่อแบบดูเทคนิคเพื่อลงไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่ไหนได้ค่ะ เพื่อนคนนั้นก็คือแบบดูคลิปโป๊อยู่นะคะ ก็คือบอกว่าเนี่ยกำลังดูคลิปโป๊อยู่นะคะ เพราะว่าแบบเขามีแจกนะ VIP ดูฟรี1วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วศิลป์นะก็คือพูดขึ้นว่าเออทำไมต้องมาดูฟรีแค่วันเดียวด้วยอ่ะผมสมัคร member ไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เหลือก็เลยพูดว่าเออมึงมันเงินเหลือใช้ ไม่มีอะไรทำก็ไปงัดตู้บริจาควัดจะไปรู้อะไรกับโอกาสพิเศษอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือหันไปหาเกื้อค่ะ แล้วก็บอกว่าเออใช่ไหมเกื้อ หนูเกื้อก็บอกว่าเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับกูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเพื่อนคนอื่นก็บอกว่าเออไปเกี่ยวอะไรกับไอ้เกื้อไอ้เกื้อมันมีคนนอนด้วยอยู่แล้ว มันไม่เหงาหรอกดูสีคอแดงมาแต่เช้าเลย หนูเกื้อของเราอะค่ะ ก็คือแบบรีบยกมือขึ้นมาปิดคอใหญ่เลยนะคะ แล้วก็คือคิดว่าเฮ้ยเฮียแบบได้มายุ่งเกี่ยวกับคอตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือถามเพื่อนไปว่าเฮ้ยจริงเหรอวะ เพื่อนก็บอกว่าเออกูพูดเล่น คอมึงขาวจั๊วแต่มึงมีพิรุษนะ กูว่าทรงนี้น่าจะ เฮียยิงไปแล้ว10ประตูเชื่อกู คือเพื่อนๆคนอื่นก็คือแบบโวยวายแบบโหหิ้วกันใหญ่เลยอะค่ะ ก็คือหนูเกื้อของเราก็คือแบบเขินใหญ่เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเออพวกมึงนี่แบบขี้เสือกเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูเกื้อนะคะ ก็พูดต่อว่าเออกูกับเฮียกำลังลุ่มๆดอนๆกันอยู่เลยนะคะ เพื่อนก็บอกว่าเออลุ่มๆดอนๆแล้วกูเห็นเฮียมาส่งมึงทุกเช้าเลยขับรถหรูมาส่งอะไรอย่างเงี้ย หนูเกื้อก็บอกเฮ้ยอย่าแซวเรื่องนี้ดิกูกำลังเครียดอยู่เลย เพื่อนนะคะก็บอกนะนี่มึงนั่งรถหรูแล้วมึงเครียดเหรอวะ หนูเกื้อก็บอกว่าเออดีวะ นี่มึงจะให้เฮียขี่ควายมาส่งมึงหรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเพื่อนๆคนแต่ละคนของหนูเกื้อก็คือฮาหนักมากนะคะ หนูเกื้อก็คือแบบทำหน้าเบื่อหน่ายใส่เพื่อนไปหนึ่งทีนะคะ หลังจากนั้นเนาะหนูเกื้อก็บอกพวกมึงกูมีอะไรจะบอก เพื่อนก็บอกว่าคือเฮียรู้แล้วนะเว้ยว่ากูอะเรียนวิศวะยานยนต์ เพื่อนของหนูเกื้อค่ะ ก็บอกว่าเออเฮียรู้ได้ไงกูว่ากูเนี่ยแบบทำตัวแนบเนียนอยู่นะเว้ยเนี่ยกูรับบทเป็นลูกรองนายกนะเว้ยส่วนศิลป์นะคะ ก็บอกว่าเออผมรับบทเป็นพระสังฆราชนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็คือฮามากนะคะ หนูเกื้อก็บอกว่าเออที่เฮียเขารู้อ่ะเพราะว่าเขาอ่านจากเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนแต่ละคนก็คือแบบโวยวายกันนะคะ ว่าเออเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเกื้อเนี่ยไม่เนียนเห็นไหมเฮียถึงจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งเฮียเหลียนนะคะก็คือเดินทางมาหาเฮียอี้นะคะ เพื่อที่จะมารับรถดูคติเนาะที่ตัวเองอะค่ะเคยคุยกับเฮียอี้ไว้เนาะว่าเออจะซื้อให้หนูเกื้อนะคะ แต่คือพอมาถึงอะแล้วมันเกิดปัญหาก็คือรถล็อตเนี้ยค่ะที่เฮียอี้นำเข้าอะค่ะ เกิดการติดศุลกากรนะคะ ซึ่งปกติแล้วอะเฮียอี้อะก็คือแบบเคลียร์อะไรไว้หมดแล้วคือไม่ค่อยติดศุลกากรเลยนะ ซึ่งแบบมันก็อาจจะมีติดบ้างแต่จะเป็นล็อตเล็กๆอะนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นล็อตใหญ่อะซึ่งปกติแล้วล็อตใหญ่อะจะไม่เคยติดเลยนะ เฮียอี้อะค่ะก็คือบอกกับเฮียเหลียนเนาะว่าคิดว่ามีคนน่ะอยากจะมีปัญหากับเขา เฮียเหลียนนะคะก็บอกว่าเออญาติมึงตายหาไปหมดแล้วไม่ใช่หรอใครจะกล้ามามีปัญหากับมึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียอี้ก็บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นญาติฝั่งน้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือฝั่งน้องเดียวอะค่ะ คือญาติฝั่งน้องเดียวอะคือต้องการผลประโยชน์จากเฮียอี้อะค่ะ คือแบบทำทุกๆอย่างอะเพื่อที่จะแบบ ใช้ประโยชน์จากน้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเฮียเหลียนกับเฮียอี้ก็คือแบบมีการคุยกันเนาะว่าคือแบบมันเป็นฝีมือของญาติๆอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับน้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเฮียอี้ก็บอกว่าดีแล้วแหละที่ไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอเวลา3วันเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องรถให้นะคะ หลังจากนั้นเนาะเฮียอี้ก็คือถามถึงเรื่องที่ดินของกิรตินะคะ เพราะว่าคือธุรกิจผ้าไหมอะค่ะ คือมันแบบว่า ขาดทุนเยอะมากนะคะ แล้วเขาอะก็คือเอาที่ดินของกิรติอะเข้าไปจำนองใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยคือเหมือนแบบคือมันก็ตัวแดงหมดแล้วอะแล้วคือคราวเนี้ยก็คือเหมือนที่ดินนะคะหลายๆที่อะคือกำลังจะถูกยึดใช่ปะซึ่งแบบเฮียเหรียญของเราค่ะคือแบบพยายามทำทุกอย่างอะนะให้ที่ดินนะคะไม่ถูกยึดก็คือแบบมีหลายๆวิธีนะเพราะว่าคือถ้าที่ดินนะคะถูกยึดไปอะคือแบบหน้าตาของเกื้อกิรติอย่างเงี้ยก็คือแบบจะเสียไปด้วยเนาะเฮียของเราก็คือแบบเครียดมากเลยเพราะว่าเขาเองอ่ะก็คือเพิ่งลงทุนกับเพนตากอนไปใช่ไหมคะแล้วคราวเนี้ยก็คือแบบไม่ได้มีเงินมากพอที่จะแบบมา support แบบ ที่ดินแล้วก็แบบกิจการผ้าไหมของแบบเกื้อกีรติอะเนาะก็คือแบบพยายามคิดหาวิธีนะก็คือแบบกลับมาบ้านก็คือแบบกลับมาด้วยความเครียดมากเลยนะหนูเกื้อของเราก็คือแบบรับรู้ถึงความเครียดของเฮียเหรียญของเราได้เลยนะคะพอกลับมาบ้านเนาะหนูเกื้อก็ถามว่าเฮียจะกินอะไรเฮียก็บอกว่าเดี๋ยวเฮียขอคุยงานต่อนะหนูเกื้อจะกินอะไรก็คือโทรสั่งที่เพตากอนเอาละกันแล้วเฮียเหรียญอะค่ะก็คือแบบจะเดินไปที่ห้องทำงานใช่ปะแต่ก็คือยังไม่ทันเดินไปอะค่ะก็คือแบบดึงหนูเกื้อเข้ามากอดเนาะแล้วก็คือแบบจูบหนูเกื้อค่ะหนูเกื้อของเราก็คือแบบหน้าแดงเลยนะคะหลังจากนั้นเนาะเฮียเหรียญนะคะก็บอกให้หนูเกื้อนะคะสั่งปลากระพงนึ่งมะนาวให้ตัวเองเนาะแล้วก็บอกว่าอยากกินเบียร์ให้หนูเกื้อสั่งให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูเกื้อของเราก็คือรับปากเนาะแล้วก็คือโทรไปสั่งที่เพนตากอนให้นะคะก็คือแบบมีเมนูหลายๆอย่างเลยนะที่เขาแบบรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะเขาก็คือแบบเลือกจากที่แบบเชฟบอกมานะเพราะว่าเฮียก็คือแบบคงโทรไปสั่งบ่อยนะคะเขาก็คือแบบเลือกอันที่เขาพอรู้จักอะเนาะแล้วก็คือแบบมาฟังแบบเลขาของเฮียบอกนะว่าแบบ แบบเฮียกับเฮียอี้อะชอบกินอาหารแปลกๆนะเช่นแบบผัดเผ็ดงูอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็คือแบบแทบจะเป็นลมนะคะกับชื่อเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะซุปหางวัวเนื้อแพะตุ๋นนี่ก็คือแบบดูเด็กๆไปเลยนะเมื่อเทียบกับเมนูผัดเผ็ดงูกับลาบหนูนาของเฮียกับเฮียอี้นะคะหนูเกื้อของเราก็คือแบบรีบโทรไปเมาส์กับน้องเดียวเลยนะหนูเกื้อก็คือบอกเพื่อนรักตัวเองใหญ่เลยนะคะว่าเนี่ยเฮียอี้กินงูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือน้องเดียวก็คือไม่ได้มีอาการตกใจอะไรนะแต่ก็คือบอกว่าเนี่ยอยู่กับเดียวไม่เห็นกินเลยนะหรือว่าที่แอบไปอยู่ข้างนอกอะเพราะว่าแอบไปกินงู น่าสงสารเนาะจะกินงูยังต้องแอบกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือน้องเดียวก็คือแบบเสียงนิ่งมากเนาะไม่ได้ตกใจเลยแต่หนูเกื้อก็คือแบบตกใจใหญ่เลยนะคะแล้วก็บอกว่าน้องเดียวนั่นเป็นงูเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องเดียวค่ะก็เลยบอกว่าอย่างเฮียอี้น่าจะกินหมาได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยพอหนูเกื้อของเราได้ยินแบบนั้นนะคะ ก็คือรีบบอกให้น้องเดียวเลิกรักเฮียอี้ทันทีเลยค่ะเพราะเฮียอี้น่ากลัวนะกินทั้งงูกินทั้งหมานะน้องเดียวก็บอกว่าถ้าเขาไม่รักเฮียอี้ก็คงไม่มีใครรักเฮียอี้แล้วแหละเฮียอี้น่าสงสารจะตายเดียวถ้าสมมติว่าเฮียอี้กินทั้งงูกินทั้งหมาจริงๆอะมึงโอเคมึงรับได้ปะ น้องเดียวก็บอกเอ้าหนูก็พูดเล่น จังหวะนั้นก็คือพอดีกับที่เฮียอี้อะค่ะ เดินเข้ามาทันทีใช่ปะน้องเดียวค่ะ ก็เลยแบบขอวางสายจากหนูเกื้อไปค่ะ ระหว่างที่แบบเฮียเหลียนนั่งทำงานอยู่นะคะเฮียอี้ก็คือแบบโทรมาน้ำเสียงหงุดหงิดเลยนะคะ แล้วก็คือแบบพูดแบบเสียงดังใส่เฮียเหลียนเลยนะว่าเอ้ยมึงรู้ไหมว่าเมียมึงกับเมียกูอะคุยอะไรกัน คือเฮียเหลียนของเราก็คือแบบอมยิ้มในใจนะคะ เพราะว่าเฮียอี้อะไม่เคยแบบยอมรับนะว่าน้องเดียวอะเป็นเมียนะ แต่วันนี้ก็คือแบบเรียกเมียเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ เฮียเหลียนก็ถามว่าคุยอะไร เขาก็เลยบอกว่าหนูเกื้อโทรไปบอกว่าเราสองคนน่ะกินหมากินงูกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคราวเนี้ยเฮียเหลียนก็บอกว่าแล้วยังไงน้องเดียวรับไม่ได้หรอ เฮียอี้ค่ะด้วยความปากแข็งเนาะก็บอกว่ารับได้หรือไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ หลังจากนั้นก็คือแบบได้ยินเสียงน้องเดียวอ่ะลอดผ่านสายโทรศัพท์มานะว่า ซื้อน้องหมามาหรอ ซื้อมากินหรอ ซื้อมากินไม่ได้นะ น้องน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นน้องเฮียอี้ก็คือแบบรีบตัดสายจากเฮียเหลียนไปนะ เฮียเหลียนของเราก็คือแบบเดาได้ทันทีเลยว่าว่าแคร์น้องเดียวอะนะคะ ก็เลยแบบโทรมาต่อว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะและนี่ก็คือ Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ part 6นะคะ ถ้าผิดพลาดในน้ำเสียงในเนื้อหาต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะเหมือนเดิมเลยถ้าชอบการสปอยของเราฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับ part 6นี้ก็ขอบคุณค่ะ